นี่ให้ดูคราบเลย ให้ดูคราบเลยนะคะโกโก้นะคะ เนี่ย อันนี้คือโกโก้ตัวนี้นั่นแหละ ที่กินไป คือมันไม่หิวถ้ากินตอนเช้าแบบเนี้ยก่อนที่กวางจะกินโกโก้กวางหิวลงมากวางกินไอ้นี่แล้วกวางกินข้าวแล้วนะคะ แต่ถ้ากินโกโก้ไปแล้วตอนเช้าเนี่ยชงร้อนๆได้ชงเย็นก็ได้นะคะ มันจะไม่หิวระหว่างวัน มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงผอมลง ซึ่งเราตอนนี้เราไม่ได้อยากผอมลง บอกก่อนว่าไม่ได้อยากผอมลงบางคนบอกก็แม่ค้าผอมอยู่แล้วจะผอมอะไรอีกไม่ได้อยากผอมค่ะนะคะ แต่ว่ากินเพื่อแบบขับถ่ายแบบไม่ปวดท้องก็ไม่ชอบการขับถ่ายแบบปวดท้องนะคะ มันจะไม่มันจะแบบมันจะรู้พอเราจะถ่ายใช่ไหมมันจะรู้เลยว่าโอ๊ยจะเข้าห้องน้ำแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเข้าแล้วก็เรียบร้อยนะคะ มันคือค่อนข้างง่ายสบายๆนะคะ นั่นแหละคือตัวนี้เลย ตัวนี้เลยแล้วก็พอคนทักว่าเอ้ยพอแล้วผอมแล้วเนี่ยผอมลงยิ่งถ้าไม่ใช่คนเดิมๆทักอ่ะมันก็เลยเราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าพอแล้วแหละฉัน